สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 สำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ หัวใจของคุณกำลังจะเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ากำลังจะมีคนที่เรามองว่าน่าสนใจมากๆเลยอะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วอายุมากกว่าคุณ หรือถ้าสมมติว่าไม่ได้มีอายุมากกว่า เขาก็เป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่โตกว่าตัวมากๆ แล้วเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบextrovert อะคือเขาเป็นคนที่เก็บตัวพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้เยอะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้จักเขาในแวดวงสังคมของเขานะ เป็นคนที่มีความน่าสนใจมากๆเลยอะแล้วการเข้ามาของเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกได้นะคะว่าคุณน่ะมีความสุขมากขึ้น เพราะว่าเขาเข้ามาแล้วเขา มีการพูดหรือว่ามีการแสดงออกอะที่ทำให้คุณรู้สึกได้นะคะว่าเขาให้ความสนใจในตัวคุณจริงๆนะคะ แล้วเขาอยากที่จะเรียนรู้ในตัวคุณจริงๆ ไม่ได้เข้ามาแบบหมาหยอกไก่หรือว่าไม่ได้เข้ามาแบบเล่นๆนะแล้วมันเลยทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะเปิดใจให้กับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะมีคำพูดหรือว่ามันจะมีการที่คุณสองคนเนี่ยคุยกันแบบเปิดใจเลยว่าเราอะอยากที่จะเห็นความรักของเราในอนาคตไปในทิศทางไหน แล้วพอได้คุยกันน่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณ ไม่กังวลเลยกับการที่จะคุยกับคนคนนี้ต่อ เพราะว่าแนวคิดของเขาหรือว่าเป้าหมายของเขาอ่ะมันตรงกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ตอนแรกอะที่เขาเข้ามา ตัวของคุณรู้สึกกังวลใจนะ ดูจากไพ่สิคุณได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ คุณรู้สึกกังวลใจมากๆเลยกับการเข้ามาของคนคนนี้ เพราะว่าคุณไม่รู้อะว่าเขาเข้ามาแบบดีหรือว่าเข้ามามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า เพราะคนที่แบบเข้ามาแล้วมีโปรไฟล์ดีขนาดนี้เนี่ย เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วไม่คาดหวังหรือว่าไม่หวังผลอะไรเลย มันก็เป็นอะไรที่แปลกนะคะ คือคุณรู้สึกว่าเขามี hidden agenda ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ว่าพอได้มาคุยกันจริงๆแล้วอะคุณก็สามารถสัมผัสได้แหละว่า hidden agenda ของเขาอะมันคือการที่เขาสนใจในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าอยากที่จะคบกับคุณ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ว่าไม่ได้มีการหวังผลอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับการเงินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนคนนี้เขาก็มีพร้อมของเขาอยู่แล้วนะคะ เข้ามาหวังผลในเรื่องของหัวใจของคุณเท่านั้นแหละค่ะ ที่เขาหวังนะในตอนนี้ เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันจะมีการพัฒนากันไปแบบรวดเร็วนะ เพราะว่ามันมีความจริงจังด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็อย่างที่เราบอกอะว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาจะ make it clear ตั้งแต่แรกเลยว่าเขาอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่มีทางตันนะคะ มันไปต่อได้เรื่อยๆนะ ตัวคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุมนะคะ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Desire โห ตัวคนที่เข้ามาเนี่ย เขาแบบหลงคุณมากๆเลยนะ เขารู้สึกว่าตัวคุณมี quality ของความเป็น Queen of Cups นะคะ คือคุณนะดูเป็นคนนุ่มนิ่ม ดูเป็นคนที่แบบ ใจดีอ่อนโยน gentle กับทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเข้าไปตรงใจของเขามากๆเลยอะ เขารู้สึกว่าในชีวิตของเขาเขามีความแข็งมากๆอยู่แล้วนะคะ เขามีความ tough อยู่ในตัว แล้วพอได้มาเจอกับความอ่อนโยน ได้มาเจอกับความนุ่มของคุณอะ มันเลยทำให้เขารู้สึกได้อะว่า เขามี passion กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเข้าไปดึงดูดเขามากๆเลย เขาอยากที่จะแบบทำความรู้จักกับคุณ อยากที่จะ ได้คุณไปเป็นแฟน หรือว่าได้คุณไปคบกันอะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้น อยากที่จะครอบครองคุณ อยากที่จะ ได้คุณไปอยู่ในชีวิตของเขานะคะ Attractions เนี่ยดูสิ คุณแค่นั่งอยู่เฉยๆอะ มันก็เปล่งประกายมากๆอะ ทำให้คนคนนี้เขาแบบหลงคุณ รู้สึกว่าแบบ ดึงดูดมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ ก็ดึงดูดความสนใจเขาไปได้ คนคนนี้เอาจริงๆแอบส่องคุณนะ เรารู้สึกว่าเขาอะแอบส่องโซเชียลของคุณ แอบ ไปดูว่าแบบเรื่องของคุณเป็นยังไงนะคะ ถามคนรอบข้างถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ เขารู้สึกสนใจในตัวคุณ แล้วบางทีอะเรามองว่าคนคนนี้รู้เรื่องราวในชีวิตของคุณมากกว่าที่คุณคิดนะ รู้ด้วยว่าอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ Deception นะคะ ตัวของคุณกลัวนะ คุณกลัวมากๆเลยว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องเสียใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้จริงจังตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าไพ่อยากที่จะบอกคุณนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความจริงจังสูงนะ คนที่เข้ามาเขาแบบค่อนข้างพร้อมมากๆเลยกับการคบแบบจริงจัง พร้อมมากๆกับการสร้างครอบครัวนะคะ ไม่ได้มาหลอกอะไรคุณ Make the effort ความสัมพันธ์ตรงนี้บอกได้เลยนะคะว่ามันมีการ take action เกิดขึ้นแน่นอนจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยจะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนในอนาคตนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจได้อะว่าเขาพยายามเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต พยายามที่จะเอาชนะใจคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนที่แบบถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาอยากได้อะไร เขาจะสู้สุดใจเลย จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แล้วตอนนี้เขากำลังสนใจในตัวคุณอยู่นะคะ เรามองว่าเขาจะสรรหาวิธีที่จะทำให้คุณตกหลุมรักเขาได้ง่ายๆนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนหลังนะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุยในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ เรารู้สึกว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาแพ้ทางคุณเข้าอย่างจังเลย เขารู้สึกว่าต่อให้เขาอ่ะจะเป็นคนที่ทริกกี้เป็นคนที่เจ้าเล่ห์มากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าพอมาอยู่กับคุณแล้วอ่ะเขาไม่เคยคิดอยากที่จะทำให้คุณเสียใจเลยสักครั้งหนึ่ง เขารู้สึกว่าอยากที่จะทนุถนอมคุณ อยากที่จะดูแลคุณให้ดีที่สุดอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มอบความรักให้กับเขา คุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่คอยดูแล คอยที่จะแบบให้กำลังใจเขา หรือว่าให้อภัยเขาในวันที่เขาทำผิดพลาด แล้วจุดตรงเนี้ยมันทำให้เข้าไปหลอมละลายน้ำแข็งในหัวใจของเขาอย่างจังเลยอะ เขารู้สึกว่า ในชีวิตของเขาอะนอกจากคนในครอบครัวแล้วก็พ่อแม่เขาไม่เคยมีใครทำให้เขาได้เท่ากับคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งจะมีความรักแท้น่าจะเป็นในลักษณะที่คุณน่ะมอบให้เขา คือเป็นความรักที่แบบไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน และเป็นความรักที่บางทีเวลาที่คุณพูดอะไรกับเขาอ่ะมันคือความปรารถนาดีแบบ 100% นะคะ คุณเป็นคนที่ดูเงียบๆนะ ดูเป็นคนที่ เก็บตัวไม่ค่อยสนิทกับใครมาก แต่ว่าพอคุณได้สนิทแล้วอะคุณดูเป็นคนทุ่มสุดตัว คุณจริงใจมากๆ คุณไม่เคยคิดเลยอะว่าจะไปเอารัดเอาเปรียบนะคะ คือคุณเป็นคนซื่อสัตย์มากๆ แล้วตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าแบบเขานับถือใจคุณ คุณ คุณทำให้เขารู้สึกได้อะว่า คนที่ดีอะมันก็ดีจริงๆนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบ เขาไม่สามารถทำร้ายคุณได้อะมันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย คือเขารู้สึกว่า กับคนอื่นๆในชีวิตของเขากับคนคุยอื่นๆที่เขาเคยเจอมา คนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบ ทำความรู้จักคนเยอะนะ คือเขาจะแบบมีการทำความรู้จักคนอยู่ตลอดเวลาเลยอะคือจะไม่ได้หยุดอยู่ที่คนแค่คนเดียว แต่ว่าพอมาเจอกับคุณแล้ว พอได้เห็นสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขาอะมันทำให้คนคนนี้เลือกที่จะหันมาคุยกับคุณแค่คนเดียว หันมาโฟกัสกับคุณแค่คนเดียว เพราะเขารู้สึกละว่าถ้าจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นคู่ชีวิตในอนาคตอะเขาอยากที่จะได้คนอย่างคุณ คนที่จะให้ความรักแบบที่ไม่มีข้อแม้ คนที่จะให้อภัยเขาได้ในวันที่เขาทำผิด มันเป็นความรักแบบที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม มันเป็นลักษณะแบบนี้ คือคุณไปทำให้เขาอยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากที่จะปรับปรุงตัวนะคะ คนคนนี้ อาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูแบบไม่ได้ take action อะไรนะคะ แต่อยากให้คุณรู้นะว่า เขาอะมีการส่องคุณอยู่ตลอดเวลา มีการดูความเป็นไปของคุณอยู่ตลอดเวลาว่าเนี่ยมีใครมาทำอะไรคุณหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคนคนนี้อยากที่จะปกป้องคุณมากๆเลยอะอยากที่จะ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเวลาที่เขาอยู่ใกล้ๆนะคะ เขาเป็นห่วงคุณนะ เขาเป็นห่วงมากๆอะกลัวว่าจะมีคนมาแกล้งคุณหรือว่ามารังแกคุณ เพราะด้วย personality ที่เขาเห็นนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบไม่สู้คนเลย แล้วดูเป็นคนที่ให้อภัยคนตลอดเวลา เป็นคนที่น่าจะถูกเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายๆอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณโดนถูกรังแก โดนถูกบูลลี่นะคะ มันก็เลยทำให้เขาพยายามแอบส่องแอบมองว่าเนี่ยมีใครที่แบบดูแล้วไม่น่ารักใกล้ๆตัวคุณหรือเปล่า ถ้ามีอ่ะ คนคนนี้เขาจะแอบแบบให้คำแนะนำคุณหรือว่าจะมีคำพูดอะที่ทำให้คุณสามารถสัมผัสได้ว่าเขาห่วงใยคุณนะ แล้วเขาแบบรับรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณ ไม่ได้แบบ คุยกันเลื่อนลอยนะคะ แบบที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไม่ใช่แบบนั้น คือมันจะมีคำพูดที่ทำให้คุณสามารถรับรู้ได้เลยอะว่าคนคนนี้แบบ ต่อให้เขาจะนิ่งเหมือนเขาไม่ take action หรือว่าไม่รับรู้อะไร แต่คนคนนี้รู้ทุกเรื่องของคุณจริงๆ แต่รู้แบบที่เขาไปส่องมา หรือว่าแอบไปรับรู้ ไม่ได้แบบพูดกับคุณว่าอยากรู้นะ อะไรแบบนี้นะคะ ตัวคนคุยของคุณนะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม แล้วก็ชาวลัคนาราศีกัน เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Honor ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขารู้สึกดีใจมากๆเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่สุดเลยที่ในชีวิตของเขาได้มาเจอคุณนะคะ เขา มองว่าเขาอะใช้ความโชคดีในชีวิตของเขาทั้งหมดแล้วล่ะ ในการที่จะแบบได้วนมาเจอกับคุณน่ะ เพราะว่า ดูท่าทางแล้วอะในชีวิตของเขาจากคนที่เขาเคยเจอมาทั้งหมดนะ เขารู้สึกได้เลยว่าคุณน่ะเป็นเหมือนกับ1ใน100อะ เป็นคนที่แบบ ไม่สามารถไปเจอได้ที่ไหนอีกแล้วนะคะ ในชีวิตนี้ เขาอยากที่จะเก็บรักษาคุณไว้ อยากที่จะดูแลคุณ ในสายตาเขาอะ คุณคือคนที่มีค่ามากๆเลยนะ เป็นคนที่แบบเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเสียไปได้จริงๆ Codependency คนคุยของคุณติดคุณนะ เขาติดคุณมากๆเลยนะคะ อยากที่จะใช้เวลาร่วมกันกับคุณ อยากที่จะแบบ คุยกับคุณ อยากที่จะเข้าไปหาคนในครอบครัว เข้าไปทำความรู้จักคนรอบข้างของคุณ คืออยากที่จะแบบรับรู้ ความเป็นไป หรือว่าอยากที่จะให้คนรอบข้างของคุณและเขาอะได้รับรู้ว่าคุณสองคนกำลังคุยกันอยู่ อยากที่จะมีพื้นที่ในชีวิตของคุณอะพูดง่ายๆนะคะ เขารู้สึกจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย Forgiving and learning นะคะ ตัวของคุณน่ะทำให้เขารู้สึกได้เลยว่ารักแท้มันคือคำว่าให้อภัย คุณสามารถที่จะให้อภัยในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปได้ คุณสามารถที่จะทำให้เขาอะให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีในอดีตมาได้ แล้วเป็นสิ่งที่มันฝังใจเขา แล้วเขาไม่สามารถที่จะลืมมันได้ แต่ว่าด้วยความรักที่คุณมีให้กับเขาอะด้วยความ positive ของคุณมากๆ มันทำให้เขาสามารถที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันพัฒนาการเขาเอาไว้ Flirt นะคะ เขาจีบคุณนะ เขาจะจีบคุณแบบรุกหนักมากๆนะคะ แล้วการจีบของเขาอะมันจะไปแบบรวดเร็วนะคะ เป็นไพ่ Eight of Wands นะคะ คือเขาจะแบบจีบคุณโดยที่ไม่หยุดพักเลยอะเขารู้สึกว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเป้าหมายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคืออะไร เขาอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเดินหน้าต่อไปข้างหน้า เขาไม่อยากที่จะเห็นคุณกับเขาจบกันแค่การเป็นคนคุย อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปถึงขั้นที่ว่า ใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตได้อะ คนคนนี้เขามองเห็นนะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆในอนาคตที่คุณกับเขาอะจะลงเอยกัน เขารู้สึกว่าเขาเห็นทางสว่างเห็นทางของเขาแล้วนะคะ อันนี้นะก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนรักกัน สำหรับคนที่มีคู่ในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันจะเป็นจุดวัดใจนะว่าความรักแท้มันเป็นแบบไหน ความรักแท้ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ มันมีหน้าตาแบบไหนนะคะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเจออยู่อ่ะ มันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีที่สุดเลย ถึงความรักที่คนรักมีต่อคุณ ในตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าตัวของคุณกำลังเผชิญหน้ากับ ความกดดันนะคะ มันมีการเปรียบเทียบจากบุคคลรอบข้างที่มันทำให้คุณเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองว่า จริงๆแล้วคุณมีค่าแค่ไหน มันเป็นคำถามที่แบบ ค่อนข้างกรีดใจพอสมควรเลยนะสำหรับคนทุกคน เราเชื่อนะคะว่ามันเป็นคำถามที่แบบ น่าจะแทงใจดำใครหลายๆคน เพราะ มันจะมีการเปรียบเทียบนะคะว่าเนี่ยนะอายุ 30 บางคนน่ะมีบ้าน2หลังละ มีรถเป็นของตัวเองละ สามารถที่จะส่งเงินให้พ่อให้แม่ได้เดือนละ 10,000 อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีการเปรียบเทียบมา แล้วการเปรียบเทียบตรงเนี้ยสิ่งที่คุณได้รับฟังมา มันทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่ฉันเป็นแกะดำเหรอ ทำไมฉันถึงยังไม่สามารถที่จะ ไปถึงเป้าหมายที่สังคมตั้งเอาไว้ให้ฉันได้ล่ะ ทำไมฉันยังไม่สามารถที่จะ achieve อะไรได้เลย นี่ฉันเป็นคนที่แย่มากใช่ไหม คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณได้รับฟังมาเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ตัวเองด้อยค่ามากๆเลยอะ เราเหมือนแบบทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขานะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ตัวของคุณน่ะเสียความมั่นใจ แล้วก็คุณไม่ค่อยมีความสุขอะ เพราะคุณรู้สึกว่า เวลาที่คุณเดินไปทางไหนอะ คนอื่นดีกว่าคุณเสมอ มันคือสิ่งที่อยู่ในความคิดของคุณ แต่ว่าคุณน่ะโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะคุณมีคนรักที่ดี แล้วคนรักของคุณน่ะ เขาจะมีการคุยกับคุณแบบเปิดอกนะ แล้วคำพูดของเขาอ่ะจะเหมือนเปลี่ยนโลกของคุณ เปลี่ยน attitude ของคุณไปโดยสิ้นเชิงเลย เรารู้สึกว่าตัวคนรักของคุณเขามองอีกแบบหนึ่งนะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอะไม่อยากให้คุณ มานั่งกังวลใจหรอกว่าคุณมีค่าแค่ไหน เพราะในสายตาของเขาอะคุณมีค่ามากๆ คุณแค่เป็นตัวของตัวเองอะพอละ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หัวโขน ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบประสบความสำเร็จอะไรเลยก็ได้ ขอแค่เป็นตัวคุณอะเขาก็รักละ สิ่งที่เขาพูดอะมันจะทำให้คุณรู้สึกฉุกคิดขึ้นมาเลยว่าทำไมเราต้องไปรับฟังเสียงของบุคคลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราเลยอะ ทำไมเราถึงไม่รับฟังคนที่เขาอยู่ข้างๆเรา ทำไมเราถึงไม่รับฟังคนที่เขาปรารถนาดีกับเราจริงๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยน mindset ของคุณไปเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณสามารถรับรู้ได้อะว่าคนรักของคุณรักคุณมากแค่ไหน แล้วสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์มันคืออะไร เรามองว่า มันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณตัดสินใจได้เลยนะว่าคุณอยากที่จะ ใช้ชีวิตที่เหลือกับใครนะคะคำพูดของเขาอะเรารู้สึกว่ามันจะกินใจคุณมากๆแล้วมันจะเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณไปเลยอะบางคนนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความคิดนะคะว่ายังไม่อยากแต่งงานยังไม่อยากสร้างครอบครัวคือ คบกับแฟนแหละคบกับคนรักแต่ว่าก็เป็นการคบกันไปแบบเนี้ยแบบที่เป็นไปในแต่ละวันยังไม่ได้มีอนาคตหรือว่ายังไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะว่า วันข้างหน้าของเราจะเป็นยังไงแต่ว่าพอที่คุณได้คุยกับเขาแล้วอะมันเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่า คุณอยากที่จะแต่งงานคุณอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคนคนนี้คุณไม่สามารถที่จะปล่อยให้คนคนนี้หลุดออกไปจากชีวิตของคุณได้อีกมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นไปเลยนะคะ คนรักของคุณน่ะเป็น supporter ที่ดีมากๆเลยนะ แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มีแต่ความรักให้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มี quality ของ Queen of Cups อยู่ เป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ใกล้ๆอ่ะคุณรู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึก relax สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ สามารถคุยด้วยกันได้ทุกเรื่องนะคะ เขาไม่ใช่คนที่ เก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่เขาเป็นคนที่ปรารถนาดีกับคุณที่สุดอะแล้วก็ทุกๆคำแนะนำของเขา ทุกๆคำปลอบใจของเขาอะมันมาจากใจของเขาที่อยากที่จะเห็นคุณได้ดีจริงๆนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่ามันทำให้มัน boost up ความมั่นใจในตัวเองของคุณ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณน่ะอยากที่จะเป็นคนที่ดีกว่าคนเมื่อวานนะคะ คุณไม่ได้อยากไปแข่งกับใครเลย คุณอยากที่จะแข่งกับแค่ตัวเอง หลังจากที่คุณคุยกับคนรักแล้วนะ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Respect ในตอนนี้เนี่ย คุณอาจจะเสียความเคารพในตัวของตัวเองไป เพราะคำพูดของคนอื่นนะคะ แต่เราอยากที่จะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะว่า ไม่มีใครหรอกที่เขาอะจะเห็นสิ่งที่คุณทำ ไม่มีใครรู้ว่าคุณ sacrifice คุณต้องเสียสละอะไรไปบ้างเท่าไหร่ เพื่อที่จะมายืนถึงทุกวันนี้ อยากให้คุณเคารพในสิ่งที่คุณผ่านมา อยากให้คุณคิดกับตัวเองนะคะ ว่าคุณเก่งมากๆเลยนะ ที่คุณสามารถเดินมาไกลได้ถึงขนาดนี้นะคะ Heart to heart conversations นะคะ ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันจะมีการคุยกันแบบเปิดใจ คุยกันแบบที่ไม่มีอีโก้ แล้วก็คุณเนี่ยจะพูดกับคนรักถึงสิ่งที่คุณกลัว ถึงความกังวลใจ ถึงสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณไม่มีความสุขอะแล้วคนรักของคุณเขาจะพยายามมอบแสงสว่างให้กับคุณนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เขามองว่ามันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ อะไรคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ อย่าไปรับฟังเสียงของคนอื่น อย่าไปรับฟังเสียงของสังคมภายนอกว่าคุณต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ อยากให้คุณเนี่ยฟังเสียงของคนที่อยู่ข้างๆคุณ คนที่ปรารถนาดีกับคุณจริงๆนะ It is safe for you to love นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันปลอดภัยมากๆเลยนะ ที่คุณเนี่ยจะสามารถเปิดใจได้แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่นะคะ และเป็นความรักที่จะผลักให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม Wedding นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยากที่จะแต่งงาน คุณอยากที่จะคอมมิตในความสัมพันธ์ เพราะคุณได้เจอกับคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณละ คุณรู้สึกว่าสถานการณ์มันเหมือนเป็นการพิสูจน์ใจ คุณได้เห็นแล้วนะคะว่าคนรักของคุณเนี่ยรักคุณมากแค่ไหน แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เขาแบบมีต่อคุณน่ะ มันเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่มีต่อคุณ ว่าเขาเคารพคุณมากแค่ไหน หรือว่าเขามองคุณใน attitude แบบไหนนะคะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนกับมันเคลียร์มากๆอะว่าคนคนนี้คือแบบ green flag นะคะ คือแบบดี ดีที่สามารถที่จะแบบสร้างครอบครัวด้วยกันได้ สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า ถ้ามีคนคนนี้อยู่ข้างๆในอนาคตอะ ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ไม่กลัวนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลัง ยังไงก็แล้วแต่นะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ